รถจอดบนกำแพง มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รถคันนี้ขึ้นไปจอดอยู่บนกำแพงได้ยังไงนะ ขณะที่รถมหัศจรรย์คันนี้แล่นไปบนถนนที่แสนจะวุ่นวายของ LA จู่ๆมันก็ขึ้นไปสยายร่างอยู่บนกำแพงเฉยเลยทำให้ชาวบ้านแตกตื่น รีบถ่ายรูปรีบทวีตกันไปทั่ว ทั้งหมดเนี้ยมันก็เกิดขึ้นมาจากการที่รถคันนี้ได้ลื่นไถลปรี๊ดๆขึ้นกำแพงคอนกรีตจนไปติดแหงกอยู่ที่นั่น เพราะว่าคนขับได้สูญเสียการควบคุม แล้วก็จบลงด้วยท่าที่เหมือนกับว่าเนี่ยเป็นการเล่นสเก็ตบอร์ด ฝีมือการสร้างความสมดุลเพื่อทรงตัวอยู่บนกำแพงแบบบังเอิญเนี่ย มันน่าอัศจรรย์ใจจริงๆเลยนะ โชคดีด้วยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ อย่างนี้น่าจะไปขับรถแสดงโชว์เนอะ คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ